สวัสดีค่ะแม่นวลค่ะ ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นวลค่ะในงวดวันที่1เมษายน2568ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณแม่
จ้า
ค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วฝันได้จักมือคะ
โอ้ยเมื่อคืนวานนี้
ฝันแนวใดคุณแม่
ผันมาพ่อนั่นล่ะจังมาได้ไปเมื่อบ้านนอนนั่นล่ะผันเห็น ก็คิดว่าพ่อล่ะ พ่อน่ะเว้าว่า เอาควายน่ะไปเลี้ยงแน่เพิ่นว่า พ่อน่ะว่า
ค่ะ
เฮาก็เอาควายแล้วล่ะไป เสือก ควายได้แล้วก็ไปแล้วบาด ยามมาหั่นนะเฮ้ยสิลงไปพุ่นเด้อเพิ่นว่าลงไปไหนไปหน้าเพิ่นว่า
อืม
หน้าก็หน้าเฮานี่ละนี่ละหน้านี่ละ
ค่ะ
บาดนี้ก็ฉันบ่า ได้ควายแล้วเด้เฮาก็ลงไปว่าโอ้ยมันก็กินหญ้าม้วนเนาะ ควายนั่น
ค่ะ
มันบ่กินข้าวได มันกินแต่หญ้า
อืม
มันก็กินหญ้าไปนำกระแทน่าว่าซั่นซะเฮาได้
ค่ะ
ไปเลี้ยงควายคักกันยังว่า
อืม
บาดนี้ว่าฮะโอ้ยมันคือคำแท้น้อกูนี่น้อ คือคำแห้งนะคันคำละเมื่อแล้วว่าซั่นว่า
อืม
เนี่ยแต่มันมีแต่ปลาแต่หยังน่ะ
ค่ะ
ปลาหลายว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
แต่สมัยตะกี้อีพอเพิ่น จงปลาจงหยังไหวจังซี่ซะ บาดนี้เฮาก็ได้เสือกควายบาดนี้ได้เสือกควายก็สิเอาควายเมื่อ
อืม
ควายน่ะก็อันเสือกนั่น ดึง เป็นทางไปควายก็ควายตัวเดียวบาดเว้าง่าย
ค่ะ อืม
ควายน่ะ บาดนี้ไปฮอดบาดนี้ มีคนเว้าอยู่มีคนเว้าอยู่แต่ว่าบ่เว้านำเฮาเด้
ค่ะ
เว้าว่า ผูกไว้นี่ล่ะเพิ่นว่า
ผูกไว้นี่ล่ะ
ผูกไว้นี่ล่ะ
อืม
เพิ่นว่าผูกเพิ่นฮะ ผูกจังไดล่ะฮะ พ่อว่า แม่นวลนี่ล่ะว่าผูกจังไดล่ะพ่อเพิ่นบ่เว้านำเฮาได้
ค่ะ
แต่ว่าหั่น ผูกไว้นี่ก็ผูกไว้นี่ผูกก็มีต้นไม้ต้นหนึ่ง ให้ผูกเพิ่นว่า
ค่ะ
ให้ผูกเพิ่นก็นั่งลง แต่บ่เว้านำเฮา เซยบ่เว้าบ่หยังบ่หยัง
ผู้เป็นพ่อนั่นบ่คะ อืม
แต่ว่าหันเฮาฮู้ว่าพ่อ
อืม แต่ว่าเห็นโตอยู่บ่
เห็นโตแต่บ่เว้านำ
อืม
บาดนี้เฮาก็เลยว่าสิผูกควายผูกควายในหันอู้ย แนมไปจังไดล่ะสมามีตั้งแต่อันก่อนขี้หินเลยเนาะบาดนี้ เราว่าแนมไปแล้วว่าคือขี่สร้างมีแต่ก้อนหินบักใหญ่บักใหญ่
อืม
ก็ยังว่าเป็นสามก้อนยังว่า อีหยังล่ะวะ ควายจังไดจังมาขี่ปานนั้นขี่ช้างว่านะ
ควายนะบ่คะขี่ออกสามก่อน
เออสามก้อนมีแต่อัน มีตั้งแต่อัน ก้อนใหญ่ๆ
อืม
สามก้อนมันยังว่า
ค่ะ
แม่ก็แล้วว่าผูกไว้ ผูกไว้แล้วก็แนมไปบาดนู้ เพื่อน ทางอันลาดยางเฮาบ่แม่นเด้ทางแดง เฮาก็เสือกควายอันควายนั่นล่ะ เป็นทางมา
ค่ะ
เป็นทางอ่อนหลอดมาเลยเด้
อืม
อันเสือกหันว่าสั่นๆซะ
ค่ะ
มาฮอดก็เลยว่า เพิ่นเว้าว่าให้ผูกเฮาก็เลยผู
อืม
กหั่นล่ะแนมไปทางหลัง
ค่ะ
ว่า จังไดจังเป็นขี้ คือกันกับขี่ช้างโคโลเคเลสามก้อนแนมไปทางหลัง
อืม
ว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
เฮาก็ผูกไว้ ผูกไว้แล้วเด้เท่านั้นเพิ่นก็บ่เว้าหยังดอกบ่เว้าบ่หยัง ลุกไปเลย
อืมผู้ว่าเป็นพ่อนั่นบ่คะ
เพิ่น เพิ่นก็ลุกไปเลย
อืม
บาดนี้ก็มีคนเว้าว่าผูกควายแล้วก็แล้วตัว เมื่อหากินข้าวเด้อเพิ่นว่า
อืม
เมื่อกินข้าวซาว่าซั่นว่าผูกไว้นี่ล่ะเพิ่นว่า
อืมแสดงว่าอยู่แล้วเนาะ แสดงว่าเลขอยู่แล้วอืม
อยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า ผูกไว้นี่ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
ต้นไม้น่ะก็ ต้นไม้ก็งามเด้
อืม
เป็นหุ่มตัวเพิ่นให้ผูกไว้น่ะ
อืมแสดงว่าฝันดีแห้งค่ะ ฝันดีแห้งเนาะต้นไม้ใหญ่
บาดนี้ก็อันต้นใหญ่แห้งว่าจังซั่นซะเป็นพุ่มงามว่าจังซั่นซะ
ค่ะ
แม่ก็ว่าแนมไปโอ้ยต้นไม้ก็คืองามบาดนี้ผูกควายไว้นี่เพิ่นให้ผูกควายอยู่นี่กูก็สิผูกไว้นี่ล่ะมันค่ำแห้งแล้วกูก็สิเมื่อโตว่าจังซี่ล่ะ
อืม
แม่ก็เลยว่า ผูกควายแล้วบาดก็ ฮู้เมื่อเลย
อืม
บาดนี้
ฝันซ้ำนี่เนาะ
เน้อ
ค่ะ บาดนี้ผีพ่อนี่อายุจักปีตอนเพิ่นเสีย
เพิ่นอายุ59ปี
59หรือ79
59
แม่นบ่คะคุณแม่
แม่นเขียนไว้เลยเขียนไว้แล้ว
เพราะว่าแต่เก่า อืมเอามาเบิ่งเบิ่งเขียนไว้ ให้คุณแม่เพิ่นหาก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเคยมาตามฝันเนาะค่ะเลขที่คุณแม่เขาว่าฝันเห็นผีพ่อตอนอุ้มไก่เพิ่นอายุ79ปีเนาะค่ะ แนวทางคุณแม่ให้มาเนาะค่ะ เห็นบ่ล่ะคุณแม่
บ่เห็นก็จื่อได้อยู่
อืม
จื่อได้อยู่เดี๋ยวไปเอามาให้เบิ่งเลย
ค่ะ ได้ไหมแหละมันเป็นบอกคุณแม่
จ้าได้มาแล้ว
อ่ะใส่ให้เบิ่งหน่อยค่ะ
นี่จ้า
ตัวเทิงๆแม่นหยังนั่น79อายุเพิ่นบ่
7 อายุเพิ่นที่ละนี่79นี่
เพิ่นเสียชีวิตตอน79แม่นบ่
แมน
นั่นเห็นบ่ลงหน้าลงหลัง
เออบาในต้นนี้เนี่ยอัน41นี่คือเสือกคุ้ย
41คือเสือกควาย
เออ
ตีจากควายกับเสือกบ่
เออกับเสือก
เป็น41
แมน บานี้อัน079นี่0นี่แม่ ว่าเห็นขี่คุ้ย
อืม
ขี่คุ้ย3ก้อน
อืม
เออบานี้แม่ก็ให้อันมันมี3ก้อนแม่ก็ให้330
ขี่ควายมันมี3ก้อน
มี3ก้อน
คุณแม่ก็เลยให้30
แม่น
บาดนี้079นี่0นี่มาจากพ่อที่เสียชีวิตแล้วแม่นบ่คะ
แม่นแม่น
จับ0ใส่
แม่น
บาดนี้79นี่ก็คืออายุเพิ่นแม่นบ่คะ
แม่น
ก็เลยจับมาใส่กันเป็น079 เลข3ตัว
จ้า จ้า
ที่ว่าเพิ่นเสียตอน อายุ59นี่ก็คือหลงแม่นบ่คะ
ค่ะ
จำบ่ได้แม่นบ่
จำบ่ได้
ค่ะเพราะว่าข้อมูล คุณแม่ให้มาเนาะค่ะเพิ่นเคยฝันเกี่ยวผีพอแล้วเนาะ
จ้า
เพิ่นว่าผีพอเพิ่นอายุ79ปีเพิ่นว่า แล้วก็เข้าพร้อมเนาะงวดก่อนๆที่ว่าฝันเห็นผีพออุ้มไก่เนาะเข้าในเฮือนรอบนั้นเข้าตรงๆเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น จ้า
79วงกลมให้เน้นเนาะค่ะ
จ้า
งวดนี้มาฝันเห็นผีพออีกว่าสั่น
จ้า
กะบ่แน่ อาจสิมาเลขอายุ เพิ่นอีกก็ได้เนาะคุณแม่เพราะว่าถ้าคุณแม่ฝันเห็นผีพอยามใดมีโชคยามนั้น
แม่น แม่น
เนาะค่ะคุณแม่ให้แนวทางมากก็คือ79อายุ
จ้า
ผีพอตอนเสียชีวิตเนาะเพราะว่าฝันเห็นพอ
จ้า จ้า
บาดนี้41นี่คุณแม่ ตีจาก
ห่วย
ควายเนาะค่ะควายน้ำซี
น้ำสี่
แล้วก็เสือก
เสือกก็เป็นหนึ่ง
น้ำหนึ่งเนาะเพราะว่าได้แก่หลากน้ำทางเลย
จ้า แม่น
แล้วก็079เนาะค่ะเลข3ตัวเป็นเลข คนเสียชีวิตกับ เลขอายุมาบวกใส่กันเนาะเป็นเลข3ตัวค่ะแล้วก็
จ้า จ้า
30เป็นเลขตีจากกองขี้ควาย3กองเนาะ
จ้า
ค่ะมีหยังเพิ่มเติมอีกว่าบัดนี้
บ่ลูกหล่าซ้ำนี่ล่ะ
มีซ้ำนี่เนาะ
จ้า
ค่ะขอบคุณแนวทางของแม่นวลค่ะในงวดนี้ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะขอบคุณแม่นวลได้หลายค่ะขอบคุณค่ะกลับมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะในงวดวันที่1เมษายน2568นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณแม่เนาะค่ะในงวดนี้เนาะค่ะแม่นวลนี่เพิ่นฝันเห็นผีพอเพิ่นมาอีกแล้วว่าซั่น
จ้า
ผีพ่อนี่บอกแม่นวลว่าให้แม่นวลนี่ไปเลี้ยงควายเพิ่นว่าค่ะ จูงควายลงทงเด้อว่าซั่นเอาควายไปเลี้ยงว่าซั่นแม่นวลได้ยินจังซั่นเนาะค่ะก็จับเสือกควายเนาะค่ะจูงควายนี่ลงทงนาเพิ่นว่าค่ะ เอาไปเลี้ยงเนาะค่ะ ควายนี่ก็ย่างนำกันแท่นาเพิ่นว่ากินหญ้านำกันแท่นาเนาะค่ะบ่กินข้าวในนาได้ว่าซั่นกินหญ้าในคันแท่นาเพิ่นว่าแม่นวลนี่ก็เลี้ยงไปเพิ่นว่า สักพักหนึ่งเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นว่าสิเอาควายไปผูกแล้วบัดนี้เพิ่นว่าค่ะ ได้ยินเสียงผู้ชายบอกว่าผูกไว้หั่นละว่าซั่นผูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่นั่นว่าซั่นเสียงผู้ชายผู้นั้นเพิ่นว่าบอกแม่นวลนี่เอาควายไปผูกว่าซั่นแม่นวลนี่ก็จูงควายไป ควายตัวนั้นละตัวเพิ่นจูงไปนั่นตัวเดียวเพิ่นว่าแต่ว่าตัวใหญ่แฮงเพิ่นว่าจูงไปแล้วก็จับเสือกว่าซั่นเสือกควายนี่ มันหวดนำหนทางเพิ่นว่าเสือกควายเนาะค่ะ เป็นแบบยาวไปนำหนทางเพิ่นว่าค่ะ เป็นเสือกไปนำถนนหนทางเลยเพิ่นว่าค่ะ เสือกควายเนาะค่ะยาวๆคือสมัยแต่กี้เพิ่นว่า แล้วก็จับเสือกนี่ผูกใต้ต้นไม้ใหญ่เพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ แนมกลับหันหลังไปเพิ่นว่า เห็นควายนี่ ขี่ออกมาเพิ่นว่าขี่จังไดจังขี่สามก้อนกองบักใหญ่ว่ามันขี่ช้างเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ หลังจากผูกควายเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแม่นวลก็ว่าอุ้ยค่ำแล้วว่าซั่นอยากกลับแล้วเด้ว่าซั่นก็เลยหูเมื่อซ้ำเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่า ฝันบ่ยาวเนาะค่ะ ฝันเห็นผีพ่อเพิ่นว่าค่ะ ถ้าฝันเห็นผีพ่อยามใดนี่เพิ่นว่าเลขมันมักออกอายุเพิ่นว่าค่ะ อายุผีพ่อเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้เลข3ตัวก็คือ079เนาะค่ะ0นี่มาจากนามของผีคนที่เสียชีวิตไปแล้วจับ0ใส่เพิ่นว่า79ก็คืออายุของผีพ่อตอนเสียชีวิตเนาะค่ะ จับมาใส่กันเลข3ตัวเป็น079เนาะค่ะ แล้วก็เลข2ตัววงกลมให้79เนาะค่ะ79ปีก็คืออายุผีพ่อตอนเสียชีวิตเนาะค่ะ79วงกลมให้เน้นเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าฝันเห็นผีพ่อยามใดมันเคยออกเพิ่นว่ารอบก่อนที่เพิ่นฝันเกี่ยวเห็นผีพ่อเพิ่นอุ้มไก่เขาในเฮือนเนาะค่ะ ออก7997ค่ะท่านผู้ชมตรงๆเลยเนาะค่ะ แล้วก็41ค่ะ41เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นตีให้ก็คือควายนี่มันมี4ขาเพิ่นว่าน้ำ4อยู่แล้วเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ควายตัวเดียวเนาะค่ะ เสือกกับเสือกเส้นเดียวเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยตีให้เป็น41เนาะค่ะ วงกลมให้เน้นมากเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็30เนาะค่ะ อีกคุ้มหนึ่งเลข2โตวค่ะ3ตีมาจากกองขี้ควายเนาะค่ะ3กองเพิ่นว่า0นี่ก็คือมันวงกลมเพิ่นว่าค่ะ ตีเป็น30เลยเพิ่นว่าเลข2ตัวตีจากฝันค่ะ เป็นแนวทางของแม่นวลในงวดวันที่1เมษายน2568นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคน แต่ก็อย่าลืมนะคะเลข3ตัว2ตัวตัดกับหมุนนำค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้น ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ